สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่ต้องตามติดกันนะครับ เอ่อภาพของคุณเปรมชัยกรรณสูต ประธานบริหารอิตาเลียนไทยอะครับ ที่เอ่อเช้านี้เองไปที่สน.บางซื่อ
อ๋อ ใช่ค่ะ เห็นภาพแล้วเหมือนกันค่ะ ที่นั่งวีลแชร์เข้าไปนะคะ
ครับผมเข้าไปมอบตัวตามหมายจับคดีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตงแห่งใหม่ที่ถล่มลงมานะครับ เราจะมาไล่เรียงข้อมูลกันหน่อยนะครับ จากข่าวที่ออกมาว่า เอ๊ะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ใครเกี่ยวบ้าง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคืออะไร
ค่ะ คือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเหตุการณ์สดๆร้อนๆเมื่อเช้าข้อกล่าวหาคืออะไร แล้วก็มีใครบ้างที่โดนหมายจับ แล้วตำรวจจะดำเนินยังไงต่อในเบื้องต้นนะคะ
เอาเหตุการณ์เมื่อเช้าก่อนเลย ประมาณสักแปดโมง คุณเปรมชัยก็มาถึงสน.บางซื่อนะครับ เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด คนที่ถูกออกหมายจับ
ค่ะ มาด้วยรถส่วนตัว แล้วก็ลงมานั่งวีลแชร์เข้าไปข้างใน
ครับผม แล้วอีกแป๊บเดียวประมาณสักแปดโมงครึ่ง คุณเกรียงศักดิ์กอวัฒนา ที่เป็นรองประธานอาวุโสก็ตามมาสมทบ
อ๋อค่ะ ตอนนักข่าวถามเห็นว่าตอบสั้นๆเหรอคะ
ใช่ครับ ตอบแค่ว่ายังไม่มีอะไร ประมาณนั้น ไม่ได้พูดเรื่องแนวทางสู้คดีอะไร
อืม แล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกใช่ไหมคะ ที่ทยอยมามอบตัว
ใช่ครับ มีผู้ต้องหารายอื่นๆอีก เห็นว่ารวมๆแล้วกว่า สิบ คนเลย มาพร้อมทนายความส่วนตัวกันหมด
โอ้ทำให้ที่สน.บางซื่อนี่คงจะวุ่นวายพอสมควรเลยนะคะเช้านี้
ครับ ตำรวจก็ต้องกั้นพื้นที่จัดระเบียบสื่อมวลชนกันไป
ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยคือข้อกล่าวหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อกล่าวหานี่หนักเลยนะครับ ตามปอาญามาตรา สองสองเจ็ด กับ สองสามแปด
ค่ะ ซึ่งมาตรานี้มันพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ
คือพูดถึงผู้ที่มีวิชาชีพออกแบบ ควบคุมหรือก่อสร้างนี่แหละครับ ที่แบบว่าไม่ทำตามหลักเกณฑ์ หรือวิธีการที่ควรจะทำ
อ๋อ แล้วการไม่ทำตามนั้นมันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือเน้นไปที่ความรับผิดชอบในฐานะมืออาชีพโดยตรงเลย
ไม่ใช่แค่ประมาทเลินเล่อธรรมดา แต่เป็นเรื่องมาตรฐานวิชาชีพ
ครับผมแล้วผู้ต้องหาทั้ง สิบเจ็ด คนนี้มีใครอยู่ในกลุ่มไหนบ้างครับ พอจะแบ่งได้ไหม
แบ่งได้ชัดเจนเลยค่ะ ศาลท่านอนุมัติหมายจับมา สิบเจ็ด ราย แบ่งเป็น สาม กลุ่มค่ะ
สามกลุ่มมี
กลุ่มแรกบริษัทผู้ออกแบบค่ะ มี หก ราย
ครับ
กลุ่ม สอง บริษัทผู้ควบคุมงานก่อสร้าง อันนี้ ห้า ราย
อือฮึ
แล้วก็กลุ่ม สาม บริษัทผู้รับจ้างก่อสร้าง ก็คือกลุ่มของบมจ.อิตาเลียนไทยนี่แหละค่ะ มี หก ราย รวมเป็น สิบเจ็ด พอดี
ชัดเจนเลยครับ แบ่งตามหน้าที่ความรับผิดชอบเลยผู้ออกแบบผู้ควบคุมผู้ก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
โอเค ทีนี้พอมามอบตัวกันแล้ว สอบปากคำเบื้องต้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือพนักงานสอบสวนเนี่ยจะคุมตัวทั้งหมดเลยนะคะ ส่งไปฝากขังที่ศาลอาญา
ทันทีเลยเหรอครับ
ค่ะ ตามข้อมูลคือแบบนั้นเลย แล้วก็มีประเด็นที่ เอ่อน่าสนใจมากๆ คือตำรวจเตรียมจะคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ
คัดค้านประกันตัว
ทุกคนเลยเหรอคะ
ค่ะ ข้อมูลบอกว่าพนักงานสอบสวนจะคัดค้านทั้งหมด โห อันนี้ถือว่าท่าทีแข็งเหมือนกันนะครับ เพราะปกติการคัดค้านประกันตั้งแต่ชั้นสอบสวน โดยเฉพาะกับผู้ต้องหาระดับนี้เนี่ย มันต้องมีเหตุผลที่แบบหนักแน่นพอสมควร
ใช่ค่ะ เหตุผลที่ทางตำรวจให้เบื้องต้นกับสื่อก็คือบอกว่าคดีนี้อัตราโทษสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีผู้เสียชีวิตหลายราย
อืม ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ศาลมักจะพิจารณาอยู่แล้วเรื่องความหนักเบาของคดีกับผลกระทบ
ถูกต้องค่ะ การที่พนักงานสอบสวนเลือกที่จะค้านทันทีแบบนี้ มันก็อาจจะสะท้อนได้ว่าเขามองว่าคดีนี้มันร้ายแรงมาก แล้วก็เอ่ออาจจะมีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่พอสมควรตั้งแต่ชั้นนี้เลยนะคะ
เข้าใจได้ครับ สรุปภาพรวมวันนี้ก็คือการเข้ามอบตัวของผู้บริหารระดับสูง แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆ ในโครงการตึกสตงเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งเป็นข้อหาที่หนักมาก เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบทางวิชาชีพโดยตรง ที่มันนำไปสู่เหตุการณ์น่าเศร้านี้
ใช่ค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นกระบวนการทางกฎหมายอย่างเป็นทางการสำหรับผู้ต้องหากลุ่มนี้นะคะ
มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือชวนให้คิดต่อจากเรื่องนี้ไหมครับ
อืม ก็น่าจะเป็นเรื่องการคัดค้านการประกันตัวนี่แหละค่ะ การที่ตำรวจส่งสัญญาณแบบนี้ออกมาตั้งแต่แรกเลย โดยให้เหตุผลเรื่องความร้ายแรง เรื่องมีคนเสียชีวิตเยอะ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของพนักงานสอบสวน หรือว่าแนวทางการทำคดีนี้ตั้งแต่ต้นทางหรือเปล่า
น่าคิดครับ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า คดีนี้เอ่อไม่ธรรมดานะ จะดำเนินการอย่างเข้มข้นนะ อะไรทำนองนั้นหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ซึ่งสัญญาณแบบนี้มันก็อาจจะบ่งบอกถึงความเข้มข้นของกระบวนการยุติธรรมที่จะตามมาได้เหมือนกันนะคะ
ครับ ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วกระบวนการจะเป็นยังไงต่อไปครับ